สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่ๆจ๋ารวมทั้ง 4 นอยเนาะงวดประจำวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันนะคะสำหรับของวันที่ 16 แล้วก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเนาะค่อยดูแนวทางตัวใหม่นะคะพี่ๆจ๋า ดูผลกันก่อนของวันที่ 16 แอดให้เด่นไปที่ 8 กับ 2 เนาะกันที่ 3 นะคะ ในผลที่ออกนะคะในรอบแรกก็คือ 507 นะคะ ล่าง 68 507 แอดก็หลุดไปนะคะ 07 มาในตารางตัวเด่นนะคะ ส่วน 68 เนาะ 68 แอดหลุดไปนะคะ เด่นที่ 8 มาแต่ 68 แอดไม่มีนะคะสำหรับในรอบพิเศษก็คือ 331 ล่าง 91 เด่นที่ 3 กันที่ 3 แต่ 31 แอดไม่มีเนาะ 3 ก็หลุดไปนะคะ ในรอบปกติ 540 นะคะ ล่าง 29 นะคะ 40 มาในตารางนะคะ 29 มาตัวที่อาจจะพูดแต่ไปเน้นที่ 2428 มา 29 นะคะพี่ๆจ๋า สำหรับตารางเรามา 40 เนาะในรอบ VIP นะคะ 080 ล่าง 01 นะคะ เด่นที่ 8 มา 80 มานะคะ ตัวที่แอดจับคู่ก็มาแค่ 80 แล้วก็ 29 นะคะ ในรอบปกติมาแค่ 2 หน่อยเนาะวันนี้ก็ตามต่อแล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋าไม่มาตัวที่แอดเน้นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะ สูตรการคำนวณ แอดก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ มา 2 คู่แค่นี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราตามกันต่อของวันที่ 17 แล้วกันนะคะ17 ตุลาคม 2566 นะคะฮานอยวันนี้นะคะ เด่น วันที่ 20 ถึงวันที่ 25 แอดอาจจะไม่ได้ลงหน้าช่องให้เนาะพี่ๆจ๋า แจ้งไว้ก่อนเนาะแต่ว่าก็ดูอีกทีก่อนแล้วกันนะคะแอดไปต่างจังหวัดนะคะ มาตามต่อกันนะคะสำหรับในชุดตารางนะคะ ตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะ ก็จะมี 7 4 9 นะคะ 9 หรือ 6 2 3 แล้วก็ 0 นะคะ เด่นสุดของแอดก็คือ 7 แล้วก็ 4 นะคะ พี่ๆจ๋า 7 แล้วก็ 4สำหรับ 7 แอดนะคะ 7 แอดมี 70 71 72 79 นะคะ 41 43 48 49 นะคะอ่ะตามที่ชุดกันแอดให้กันที่ 2 นะ กันที่ 2 แอดก็จะมี 20 นะคะ 24 26 28 นะคะอ่ะมาดูตัวที่แอดเน้น ตัวที่ต้องระวังตัวเดิมก็คือ91 29 นะคะพี่ๆจ๋า แอดคำนวณออกมามีถ้าใครจะตามตัวเดิมสามารถตามได้นะคะสำหรับตัวที่ท่านชอบเนาะ ตัวที่แอดเน้นไปที่ 70 นะคะ 72 48 49 ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันแอดเน้นไปที่ 24 26 นะคะ ใครไม่ชอบ 26 ก็กลับหัวเป็น 29 นะ ตัวเดิมมาแล้วมาอีกได้นะคะพี่ๆจ๋าอันนี้ก็คือรวมทั้งหมด4หน่อยเช่นกันนะคะสำหรับในทางในตารางชื่นชอบชุดโค้งสุดท้ายใบเขียวตามโค้งสุดท้ายนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ